ถ้า พื้นที่ป่าชายเลนตรงนี้สมบูรณ์มากขึ้น จะผลักดันให้ลิง มาหากินในพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นต่อไป ก็คือลิงแสมเนี่ยหากินตามป่าชายเลนอยู่แล้ว ก็คือเขาจะอยู่ในพื้นที่แบบนี้ได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไปชินกับอาหารในเมือง
รายการสอดรู้สอดเห็นรายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา 0896645534
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำ
5 วันมันก็รู้สึกว่ามือเราขยับได้ จากที่ว่าแขนชาต้องยกมืออย่างเงี้ย คือเราต้องยกมือด้วยตัวเอง แล้วเวลาเราจะไปยกจานล้างชามอ่ะเราล้างชามเนี้ยเราหยิบจานข้างซ้ายข้างซ้ายมันไม่ถนัดข้างขวาเราล้างเนี้ยมันจะร่วงลงไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะทานยาตัวเนี้ย มันร่วงไปแตกไปประมาณ 5-6 ใบโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันหล่นทานตัวนี้ไปเรื่อยๆจนประมาณ7 วัน อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่เชื่อว่ามัน7 วันจริงๆ
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธาน หรือโทร 0935399569
พอครับในส่วนกิจกรรมวันนี้เนี่ย เรามาทำอะไรกันบ้างครับมีหน่วยงานไหนมาร่วมบ้างครับ
อ๋อมันเราทำกันมาหลายรอบแล้ว ก็คือเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ว่าต้องการฟื้นฟูป่าชายเลนตรงนี้ ท่านจึงได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ก็คือจะมีทั้งรองคมกิจรองจินาธรรองกิติพงศ์รององคลักษ์ที่จะผลัดกันมาทำกิจกรรม ก็คือต้องการฟื้นฟูป่าชายเลนตรงนี้ขึ้นมาให้ได้ ก็คือจุดไหนที่ว่ามีน้ำท่วมถึง เราก็จะปลูกโกงกาง
อืม
จุดไหนที่ว่าน้ำท่วมไม่ตลอด หรือว่า บางช่วงอาจจะไม่มีน้ำขัง ก็ใช้เป็นแสมเป็นโป่งแดงที่ว่าเราปลูกเข้าไปเรื่อยๆ
ไอ้พวกนี้ทำไมถึงใช้แสมโป่งแดง มันทนแล้งทนน้ำหรือไม่ต้องมีน้ำก็อยู่ได้
ก็คือถ้าโกงกางอ่ะ น้ำขึ้นลงตลอดเวลา ก็คือท่วมต้น ก็คือจะอยู่ได้ดีเลย แต่ถ้าแสมหรือโป่งแดงเนี่ยก็คือมันสะเทินน้ำสะเทินบก ช่วงไหนที่ว่ามันมีช่วงแห่งปีที่ว่าน้ำทะเลขึ้นไม่ถึง ก็คือประเภทนี้ก็จะอยู่ได้ น้ำไม่ต้องท่วมตลอด ช่วงไหนไม่มีน้ำก็อยู่ได้
ในส่วน เหตุผลที่การฟื้นฟูตรงนี้นี่ยังไงฮะเราจะปรับเป็นพื้นที่ให้ลิงแสมกลับเข้ามาอยู่หรือว่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรยังไง
ก็หลายอย่างครับ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวก็ถือว่าอยู่ในใจกลางของประจวบที่ว่าคนทั่วไปไม่ค่อยได้เข้ามา ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ว่ามีเรือคายักเรือพาย ที่จะนำนักท่องเที่ยวมา แต่ว่ากิจกรรมของเราเนี่ย ต้องมีการปลูกป่า เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
คนที่จะมาพายเรือชมธรรมชาติยังไงก็ต้องปลูกป่าเพิ่มอาจจะเป็นโกงกางจุดไหนที่ปลูก โกงกางได้ก็ปลูกจุดไหนที่ว่าปลูกโกงกางไม่ได้ก็จะเม็ดแสมเข้าที่นี่ ก็คือเอาติดไปปลูกด้วยหรือว่าโป่งแดงโป่งขาวก็จะมีการ อนุเคราะห์จากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่3ซึ่งเขาเพาะกันไว้ที่คลองหวาน
สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาพายเรือแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนี่ติดต่อได้ที่ใครอ่ะ
ติดต่อที่เฟซของสุเทพนักทัง
อืม
แต่ก่อนก็คือหมูประจ่างตอนนี้ก็จะใช้ชื่อสุเทพนักทังที่ว่า
ก็คือ
เขาเริ่มจากแต่ก่อนที่ว่าเก็บขยะทำความสะอาดของบางนางรมตรงนี้ แล้วก็มาริเริ่มปลูก ฟื้นฟูป่าขึ้นมาและส่วนราชการตอนนี้เห็นว่าทางกลุ่มนี้มีความตั้งใจก็เลยมาร่วมกันแล้วก็ผลักดันให้เกิดป่าตรงนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช้เป็นกลุ่มชื่ออะไรอ่ะ
เรือที่ทำกันไว้เนี่ยก็คือจะได้รับการสนับสนุนจากเอกชนบางส่วนก็เลยตั้งเป็นคลองเรือพิทักษ์วารีขึ้นมา
อืมครับมีทั้งหมดกี่ลำครับตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่9ลำ
คนที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวหรือจะมาพายนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมีเพราะมันต้อง ใช้แรงงานในการล้างเรือใช้แรงงานในการพายเรือ แล้วก็จุดที่เข้าชมก็ต้องใช้ฝีมือพายแล้วก็ ทุกคนต้อง มี
เพื่อ
เสื้อชูชีพ
อืมทีนี้อย่างในส่วนของ ผู้ที่สนใจจะมาเนี่ยมันกิจกรรมเหล่านี้สามารถมาได้ทุกวันไหมหรือเฉพาะวันอะไรเป็นพิเศษ
คือให้ประสานกับ เพจของสุเทพนักช่างก่อนดีกว่าเพราะแต่ละคนก็มีงานแต่ว่าที่เราทำเนี่ยก็คือ จิตอาสา
อ๋อจิตอาสาก็คือมาตอนว่างเลยทราบว่าโดย
ครับก็คือ เราจะไม่เอาเวลาทำงาน มาใช้แต่ว่าเวลาที่ว่า เราว่างจากงานเราก็มารวมกันเป็นจิตอาสา
ทราบว่าโดยเฉพาะวันหลักๆนี่คือจะเน้นเป็นวันพุธเหรอครับ
เป็นวันพุธตอนนี้จะ เกือบจะทุกวันพุธครับก็คือจังหวัดจะมาร่วมแล้วก็เชิญชวนหน่วยงานต่างๆแล้วก็ทางเครือข่ายภาคเอกชนก็มาร่วม
อืม อืม
ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปจะกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีป่าเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่กลุ่มจิตอาสาจะทำโดยที่ว่าคนไม่เยอะแต่ตอนนี้จะมีคนเข้ามาเยอะนะครับ
อืม
เชิญชวนให้ เข้ามากัน
โดยเบื้องต้นนี่ความอุดมสมบูรณ์ของตรงนี้นี่อยู่ในระดับใดครับ
คือป่าโกงกางชุดแรกตรงนี้ที่ปลูกอ่ะปลูกตั้งก่อนปี30แล้วตอนนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่มากแล้วก็เรามาเสริมจริงจังอีกรอบหนึ่งก็คือปี62แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราไม่มีงบประมาณที่จะ ลุยแล้ว ก็คือต้องใช้จิตอาสา
อืม
โดยที่ว่านำโดยจิตอาสาอาจจะเป็นจิตอาสา904จิตอาสาประชาชนทั่วไปหรือจิตอาสาจากเอกชนที่เข้ามาร่วมกันตอนนี้
อืม ครับวันนี้ปลูกทั้งหมดกี่พันต้นนะ
โอ้ย เราไม่ค่อยนับกันครับแต่ว่าวันนี้ก็คือมันรวมทั้งโกงกางทั้งแสมทั้งโบงแดง
อืม
โดยเฉพาะแสมเนี่ยเมล็ดเราปลูก เราฝังปลูกเยอะครับวันนี้ก็คือถ้าเรามองจากเขาช่องกระจก มันจะเป็นลานที่ว่ายังไม่มี ต้นป่าชายเลนเราจะใช้เมล็ดแสมวันนี้เราปลูกเมล็ดแสมเยอะมาก ก็หลายพันอยู่ครับ
ส่วนความคาดหวังที่ว่าถ้าป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์นี่คิดว่าลิงจะกลับมาไหม
ก็คือก็ส่วนหนึ่งอะที่ว่าเราต้องการให้ลิงกลับมาก็คือคำว่าลิงแสมก็คือหากินกับป่าแสมป่าโกงกางก็คือกินกุ้งหอยปูปลาในป่าชายเลนอยู่แล้ว แต่เดิมก็คือลิงแสมที่เขาช่องกระจกก็คือเกิดจากที่นี่ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็คืออาหารการกินที่คนเอามาให้ที่เขาช่องกระจกทำให้ลิงขยับไปอยู่ตรงโน้น
อืม
แต่ถ้า พื้นที่ป่าชายเลนตรงนี้สมบูรณ์มากขึ้น จะผลักดันให้ลิง มาหากินในพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นต่อไป
เม็ดแสมกินได้ด้วย
กินได้ครับก็คือลิงแสมเนี่ยหากินตามป่าชายเลนอยู่แล้ว ก็คือเขาจะอยู่ในพื้นที่แบบนี้ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไปชินกับอาหารในเมือง แต่ต่อไปถ้ามีการทำหมัน
อืม ครับ
นำร่องสัก100 ตัวหรือ200 ตัว ก็จะเอาส่วนหนึ่งที่ทำหมันมาทดลองอยู่ในตรงนี้ แต่เขาอาจจะข้ามไปข้ามมาได้แต่อนาคตต่อไปก็ยังดีที่ว่าเขาได้มี ที่อยู่ที่กินของเขาเพิ่มขึ้นมาตรงนี้
ก็คือมีแหล่งอาหารเพิ่ม
ได้
Baby, I want you to know.